ค่ะ เสร็จแล้วค่ะบัดนี้ สูตรต้มยำมะลีแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวค่ะ ฮ้อนๆสดฮ้อนๆแซ่บเลยค่ะต้มยำ ใส่เห็ดพร้อมค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อค่ะมากินกับมะลีเด้อหมูนี่สิเป็นหมูแบบว่าหยาบๆเนี่ยจักหน่อยค่ะแซ่บค่ะถ้าต้มยำอ่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำมะลีเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับมารีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้อาลีกะ สิพาพี่น้องมากินข้าวนะคะเนาะ กับข้าวเฮามื้อนี้ก็นี่แหละค่ะต้มยำเนาะค่ะต้มยำหมูเนาะค่ะเนาะ น่าสิเป็นหมูหยาบๆล่ะค่ะ ต้มยำหมูนะคะเนาะ มีเห็ดพร้อมค่ะใส่เห็ดพร้อม อาลีเฮ็ดแบบสูตรอาลีค่ะเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบว่าสีสันก็เลยเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อันที่มันว่าที่มันเป็นแข็งๆอะค่ะเนาะเป็นหยาบๆแข็งๆอะอลีมักแบบนั้นนะคะ มาใส่แบบนี้แซ่บค่ะถ้าเป็นต้มยำอะ มาเด้อค่ะมากินข้าวกับมะลีเด้อค่ะ มีเห็ดพร้อมค่ะใส่เห็ดพร้อม เข้ามาเบิ่งอาลีอาลีกะฝากในเด้อค่ะช่องอาลีคนภูพานเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบ่เว้าหลายบัดนี้ยาวค่ะบัดนี้ มันสิหยาบเนี่ยค่ะเวลาเราแบบเคี่ยวเนาะค่ะเนาะ อาลีมักค่ะ เห็นหมดแล้วค่ะ <coughs> แซ่บอยู่เด้อค่ะ ใส่อันนี้พร้อมค่ะยอดมะขาม แล้วก็มะขามเปียกค่ะ กินข้าวก่อน เดี๋ยวบ่มีแรงอีกแล้วน่ะ
อะไร
บ่มีแรง แดงค่ะ ผมปิวมา คนกะโหลกกะเหล
อะไรนะ อันนั้นคืออะไร
อันใด กระเพาะปลา กินไหมล่ะ
ไม่ใส่ข้าวให้เยอะจัง
กินไม่หมด
อืมกินหมดกินโปรตีนแล้วอะ
มันก็ตักข้าวแค่นี้ครับ ที่เรากินโปรตีนแล้วบุหิวเขาอะ ลองกินเบิ่งมันจะคือกันบ่ เคี่ยวได้บ่
ได้
ผู้เฒ่าค่ะอยากกินเหมือนผู้เฒ่า เฮ็ดเปรี้ยวๆค่ะเนาะ ถ้าบ่เปรี้ยว <coughs> มันคาว ต้มส้ม เขาว่าเนื้อมันมีมันกรุบๆยังไงไม่รู้ ถ้าแบบนี้เขากินอยู่นะ มันมีเอ็น
เพราะมันเป็นเหมือนเออ
เออเหมือนเอ็นเหมือนอะไรเนี่ย มีแค่นี้แหละหมดละ
กิโลนึงอะนะ
โลนึงเหลือนิดเดียว แช่ไป มันจะออกแบบเปรี้ยวอ่ะจังหน่อย <coughs> ไม่ได้เปรี้ยวหลายค่ะออกเปรี้ยวโอ้เห็ดหูหนูลืมใส่เลย ขั่วใส่พริกแกงแซ่บแล้วค่ะเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูดค่ะใบใหญ่พูด มีข่าพร้อมค่ะ มีเห็ดพร้อมค่ะ นี่ค่ะ คักอยู่ค่ะ ต้มยำเหมือนกัน ซื้อมาประมาณโลหนึ่งแหละค่ะ ไปหา หางค่ะไปหาหางหางหมูบ่มี แซ่บอยู่ค่ะ พอกินได้อยู่ ปกติก็เห็นกินหนังบ่ได้นะ
อันนี้กินอยู่
อันนี้มันพลอยมันพลอยเนาะ
ถ้าแกง ไม่กิน อันนี้มันเปรี้ยวๆ มันจะไม่เลี่ยนนะ มันจะไม่เลี่ยน
มันบ่หยาบด้วย มันเหมือนมันนุ่ม เคี้ยวใส่ปากแล้วอ่ะ อาลีสิอิ่มแล้วค่ะบัดนี้ กินข้าวหมดหลายแล้ว ฮ้อนไปเลยค่ะกลางวัน แดดฮ้อนพูด ค่ะอาลีอิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ อาลีกับฝากในเด้อค่ะ ต้มยำค่ะต้มยำแบบสไตล์อาลีเนาะค่ะเนาะใส่ ถั่วขีบถั่วเดียนหมดเลยค่ะเนี่ย ไปซื้อหมูมาในตลาดนะคะเมื่อเช้านี้เนาะค่ะเนาะ เขามาเบิ่งกะนี่แหละค่ะฝากในเด้อค่ะ ช่องอาลีคนภูพานเนาะค่ะนะถ้ามักเมนูนี้กะนะคะกดถูกใจให้อาลีนะคะเป็นกำลังใจให้อาลีเนาะค่ะเนาะอาลีลาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ